ตรงจุดที่แม่น้ำบางนาราครับไหลรวมตัวกับแม่น้ำโกลก ก่อนที่จะหลอมตัวเองเป็นหนึ่งเดียวกันกับท้องทะเลกว้างใหญ่ไพศาลนั้นครับคือที่ตั้งของอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสเมืองใต้สุดแดนสยามนั่นเองนะครับและก็ที่อำเภอตากใบนี้มีแม่น้ำเล็กๆสายหนึ่งวางตัวขนานกับทะเลอ่าวไทยจนทำให้เกิดพื้นที่แคบๆระหว่างแม่น้ำตากใบกับทะเลนะครับซึ่งทุกคนก็เรียกขานกันตามลักษณะของมันว่าเกาะยาว หลังจากดวงอาทิตย์โผล่พ้นขอบฟ้า ผู้ชายชาวบ้านเกาะยาวจะออกจากเรือปากน้ำเดินทางประมาณ สอง กิโลเมตร ก็จะถึงแหล่งจับปลา แม่น้ำตากใบขึ้นชื่อเรื่องความอุดมสมบูรณ์ของสัตว์น้ำ กุ้ง ปู และหอยครับ ส่วนทางฝั่งทะเลข้างนอกนั้น คือแหล่งของปลานานาชนิด โดยเฉพาะปลากุเลา การทำปลากุเลาเค็มที่เกาะยาวเนี่ยนะครับมีมาเกือบร้อยปีแล้วครับคุณผู้ชม เป็นการถนอมอาหารที่นำเอาปลากุเลาสดจากทะเลท้องถิ่นนะครับที่บริเวณปากแม่น้ำตากใบเนี่ยนะครับซึ่งมีความอุดมสมบูรณ์มากๆทำให้ปลากุเลามีรสชาติอร่อยเป็นเอกลักษณ์นะครับถือว่าเป็นอาหารที่ได้มาจากแหล่งทรัพยากรธรรมชาติท้องถิ่นอย่างแท้จริงเลยแหละครับ
ปลาคือเขามาส่งจะมาช่วงประมาณ สิบโมง สิบเอ็ดโมง บางเจ้าก็มาแต่เช้า แล้วก็เพราะว่ากะบอกแล้วบอกว่าถ้าเอามาต้องเอามาสดๆ ต้องเอาปลาสดของกะนี่รับแต่ปลาสด กะจะถอดเกล็ดแล้วก็หมักแบบคือหมักเกลือไว้ก่อน แล้วรุ่งเช้าเราค่อยมาทำกรรมกรรมวิธีอะไรแบบนี้ คือไม่ให้ปลามันเน่า เอ่อพอหมักเสร็จแล้วก็ต้องมาล้างทำความสะอาด เอาเกลือออกแล้วก็ ตากแดด ตากนี่มันอยู่ที่แดดค่ะ ถ้าแดดดีอะไรแบบนี้ก็มันจะเร็วหน่อย ค่าค่าปลาตัวใหญ่นั้นประมาณ สิบห้า วัน กรรมวิธีแต่ละเจ้าไม่เหมือนกัน ปลากุเลานี้ทุกชนชาติจะกินมีทั้งไทยจีนฝรั่งแขก จีนนี้ส่วนมากจะมาจาก สิงคโปร์ แขกนี้คือจะมาจากมาเลมุสลิมครับปลาสดนี้เขามีแกงส้มทาขมิ้นทอดแกงเหลืองแกงขาวเหมือนเหมือนแกงกุลมานนั่น
คนกินไม่ได้ซื้อ คนซื้อไม่ได้กิน เป็นคำพูดบรรยายถึงความนิยมของปลากุเลาเค็มตากใบ ที่นิยมซื้อเป็นของฝากมากกว่าซื้อมารับประทานเองครับ เพราะราคาที่ค่อนข้างสูง ตั้งแต่กิโลกรัมละหลักพัน ไปจนถึงตัวละเกือบหมื่นบาท ด้วยเนื้อปลาที่มีรสชาติเฉพาะตัว ถูกใจผู้คนที่ได้ลิ้มลอง จนได้รับสมญานามว่า ราชาแห่งปลาเค็มครับ ตอนนี้นะครับเรามาอยู่กันที่ชุมชนท่องเที่ยวบาราโหมปัตตานีครับ และสาเหตุที่เรามาที่นี่ก็เพื่อจะมากินเมนูที่เขาเรียกว่านาซิอีแดกัมปง
ค่ะนาซิก็คือข้าวอีแดแปลว่าสำรับอะค่ะกำปงแปลว่าพื้นถิ่นข้าวสำรับพื้นถิ่นนะคะในเมนูของเรานะคะเราเราใช้วัตถุดิบที่อยู่ในชุมชน ไม่ว่าจะเป็น แกงเหลือง ซึ่งเป็นแกงที่ทำในสมัยชาววังในสมัยก่อนนะคะแล้วก็จะเป็นสูตรพิเศษโดยไม่ใช้น้ำตาลในการปรุงรสเลยค่ะแล้วก็จะมียำผักกูดผสมหัวปีค่ะแล้วก็จะมีปลาทอดไข่เจียวใบมะรุมอะค่ะแล้วก็มีผักลวกนานาชนิดแล้วก็จะมีน้ำพริก บูดูและที่นี่นะคะ signature ของเราเนี่ยก็คือ เปิดด้วยมือแล้วก็ทานบนใบตองอะค่ะ
ซึ่งวันนี้ก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าไม่เคยกินแบบนี้แบบข้าวอยู่บนใบตอง แล้วก็เป็นการแบบเปิบนะ ใช้มือทาน เพราะฉะนั้นอย่างแรกเดี๋ยวเราต้องล้างมือกันก่อนนะครับ
ค่ะที่นี่นะคะเราเน้นความเป็นธรรมชาติอะค่ะทำไมถึงทำบนใบตองเพราะเราคิดไอเดียว่าเราจะทำยังไงดีให้คนมาปัตตานีแล้วก็ มีหนึ่งเดียวในปัตตานีที่ไม่ซ้ำใครอะค่ะเราก็เลยคิดว่าในชุมชนของเราใบตองก็เยอะอะค่ะก็เลยเอาใบตองมาเป็นสำรับในการลองลองสำรับอาหารนะคะ ที่นี่เนี่ยเรามีทุนไม่ว่าจะอยู่รอบอ่าวปัตตานีค่ะเราใช้วัตถุดิบที่อยู่ในในชุมชนนะคะไม่ว่าจะเป็นอาชีพของคนที่นี่ก็จะมีชาวประมงที่ออกปลาเราใช้วัตถุดิบที่สดอะค่ะแล้วก็ผักนะคะเราก็ส่งเสริมให้ชาวบ้านปลูกเพื่อเอามาขายที่นี่อะค่ะ
อืมยำผักกูดรสชาติแบบสดชื่น มีความเปรี้ยวแล้วก็ตัวผักกรุบกรอบ สะดะมากๆเลยนะครับ สะดะแปลว่าอร่อยแน่มีคำศัพท์
ข้าวยำก็จะเป็นอาหารหลักของที่นี่ข้าวยำก็เกิดจากช่วงสงครามที่ไม่มีไม่มีอะไรจะกินในในสงครามก็เลยใครมีอะไรก็เอามายำกันก็เลยเกิดวัฒนธรรมข้าวยำเพราะว่าบางอย่างก็เกิดจาก ภาวะหนึ่งทำให้เกิดอาหารขึ้นมานาซิถ้านาซิดาเกพวกนี้ชื่อดาเกก็เรียกปุนดากังปุนดากังก็เรียกว่า คนเดินทางเป็นข้าวของนักเดินทางนาซิก็มีนาซิกราบูก็ข้าวยำนาซิดาเก นาซิละเมาะ นาซิบลาวก็คือข้าวแกงทั่วไป ต่างกันตรงที่รสชาติ คนที่นี่จะไม่เผ็ดมากค่อนข้างหวานนิดนึงแล้วก็ชอบกะทิมีส่วนผสมของกะทิ
การผสมผสานทางวัฒนธรรมในอาหารไม่เพียงแต่สร้างความหลากหลายทางรสชาติและลักษณะของอาหารเท่านั้น แต่ยังเป็นทางการสื่อถึงประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และความเป็นตัวตนของผู้คน ผ่านการบูรณาการวัตถุดิบและวิธีการที่สร้างสรรค์ที่เป็นอัตลักษณ์ของแต่ละท้องถิ่นครับ สามจังหวัดภาคใต้ตอนล่างมีลักษณะทางภูมิศาสตร์ที่เฉพาะตัว ตอนกลางมีเทือกเขาสันกาลาคีรีพาดผ่านเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำห้าสาย และก่อให้เกิดผืนป่าฮาลาบาลาที่ผลิตพืชพันธุ์ธัญญาหาร ประกอบกับสภาพภูมิอากาศที่ชุ่มชื้นเหมาะสมต่อการเพาะปลูก ทางฝั่งตะวันออกเป็นทะเล และมีป่าชายเลนที่ยังอุดมสมบูรณ์ ลักษณะภูมิประเทศแบบนี้ครับ พื้นที่แถบนี้จึงเป็นแหล่งวัตถุดิบอาหารชั้นเยี่ยม
อาหารของคนที่นี่ก็มีความหลากหลายมีความเฉพาะที่แตกต่างจากสงขลาขึ้นไปเพราะว่าสงขลาขึ้นไปนี่จะมีรสค่อนข้างเผ็ด แต่คนที่นี่รสชาติจะไม่เผ็ดจัดจ้านไม่นิยมในเรื่องของเผ็ดมาก แล้วก็จะมีความหวานแล้วก็จะมีความกลมกล่อมของเกลือปัตตานีผสมในอาหารเพราะว่าเราถือว่าเกลือปัตตานีเนี่ยเป็นเกลือที่ดีในการทำอาหาร
รสชาติมันจะมีความกลมกล่อมที่ปลายลิ้น มันจะไม่ขมเป็นที่มาของคำว่าเขาเรียกว่าเกลือหวาน ฤดูกาลในการทำนาเกลือเนี่ยจะมีอยู่สองฤดูกาลจะเริ่มทำตั้งแต่เดือนมกราไปจนถึงเดือนพฤษภาหรือว่ามิถุนาเนี่ยสั้นนี้มันจะค่อนข้างจะมีระยะเวลาที่ยาวกว่าซึ่งซีซั่นที่สองเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณช่วงก่อนหน้านี้ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนซีซั่นที่สองเนี่ยมันจะเป็นซีซั่นที่การทำนาที่ค่อนข้างจะสั้นหน่อยขั้นตอนในการทำนานะครับ เราจะต้องใช้ความร้อนจากข้างบนและก็จากข้างล่างด้วย อันดับแรกเลยก็คือเป็นการเตรียม คันนาและก็ดินดินที่จะเอาไว้ใช้ทำนาเกลือเนี่ย ปกติมันจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณหกสิบวันไปจนถึงเก้าสิบวันแล้วก็จะมีการชักน้ำเข้าในนาจะเป็นการลำเลียงน้ำไปที่พื้นที่นาสุดท้ายก่อนแล้วก็ค่อยๆลำเลียงซิกแซกจนมาถึงพื้นที่สุดท้ายเมื่อไหร่ก็ตามที่น้ำสุดท้ายที่มีความเค็ม ค่อนข้างโอเคแล้วชาวนาเกลือจะทำการ test โดยการนำน้ำที่พร้อมมา test หลังจากนั้นพอได้ครั้งหนึ่งครั้งแรกครั้งที่สองก็จะตามมาไปจนจบซีซั่นแรก
เขาเอาน้ำจากทะเลในเขาจะเอาน้ำโดยตรงจากทะเลที่อยู่ตรงกลางทะเลดูดซึมของความเค็มลงเหลือครึ่งหนึ่งเรากัดแล้วเรารู้สึกเลยต่างกัน
เกลือหวานปัตตานีได้ถูกผลิตอย่างต่อเนื่องมาเป็นเวลายาวนาน ทำให้เกลือหวานกลายเป็นวัตถุดิบสำคัญในการปรุงอาหารของผู้คนในบริเวณใกล้เคียง โดยเฉพาะเครื่องปรุงหลักอย่างน้ำบูดู ที่เกิดจากการหมักปลากับเกลือที่มีรสชาติเฉพาะตัว เพราะมีส่วนปรุงรสของเกลือหวานจากปัตตานีเป็นวัตถุดิบสำคัญ
น้ำบูดูนะครับเป็นน้ำปรุงรสที่ว่าเขาใช้บริโภคกันในภาคใต้นะครับน้ำบูดูเนี่ยมันจะเป็นสองแบบเป็นน้ำข้นกับน้ำใสมันจะแตกต่างกันเพราะว่าน้ำข้นเนี่ยเราจะส่วนผสมของปลาเยอะกว่าเราจะใช้แค่วัตถุดิบปลากระตักกับเกลือแล้วก็มาคลุกให้ส่วนผสมได้เข้ากันนะครับแล้วก็เราเอามาหมักแล้วเวลาเราใช้มาหมักก็จะเป็นเวลาสิบเดือนถึงหนึ่งปีครับสามารถที่ว่าเอามาใช้งานได้รสชาติมันจะกลมกล่อมเราจะบริโภคเป็นแบบปรุงรสแล้วก็ทำข้าวยำเรือของปัตตานีก็ก็จะมาช่วงเช้าครับผมเราก็ไปรับปลามาแล้วก็กลับมาก็คือแบบเรามาล้างปลาอะไรเรียบร้อยแล้วก็เอามาคลุกกับเกลืออะไรเรียบร้อยปุ๊บแล้วก็เราเอาจะมาบรรจุในถังของเราครับผมอัตราส่วนเกลือครับผมเหมือนกับถังหนึ่งของเราเก้ากระบะ แล้วก็ใช้เกลือประมาณ สองกระบะครึ่ง คือเรารับปลามาปุ๊บแล้วก็ ถึงเวลาหมักก็เราเอาปลาประมาณเก้ากระบะต่อถังหนึ่งที่ว่าเราจะหมักครับกินกับข้าวสุกร้อนๆแล้วก็ปลาทอดแล้วก็ผักต้มอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เอามาคลุกกับข้าวกินร้อนๆอร่อยมากครับผม
น้ำบูดูนับเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่คิดค้นขึ้นมาเพื่อใช้เป็นวิธีการเก็บรักษาทรัพยากร ซึ่งเป็นวัตถุดิบในท้องถิ่นให้สามารถเก็บไว้บริโภคได้ยาวนาน น้ำบูดูสายบุรีนั้นมีชื่อเสียงมายาวนาน ปัจจุบันยังสามารถส่งจำหน่ายได้ทั้งในและต่างประเทศครับ
น้ำบูดูสะดาอร่อยมากค่ะ
การดื่มชาที่นี่คนที่นี่ส่วนใหญ่จะทำงานเช้าส่วนใหญ่ก็จะเข้าสวนตัดยาง บางคนก่อนไปทำงานก็จะดื่มก่อน แก้วหนึ่ง เข้าร้านน้ำชาแล้วร้านน้ำชาโดยส่วนใหญ่ที่นี่จะเปิดเช้าหัวรุ่งก็เปิดแล้วแต่บางคนหลังจากกละทำงานเก้าโมงก็จะเข้าร้านน้ำชานิยมดื่มชาที่ร้านน้ำชาเพราะว่าในอดีตข่าวสารที่ร้านน้ำชาเนี่ย มันใครๆก็มาเล่าที่นั่นไม่มีทีวีไม่มีหนังสือพิมพ์ส่วนใหญ่ก็จะรู้ข่าวสารมาจากร้านน้ำชาวัฒนธรรมคนที่นี่จะ กินหวานดื่มหวาน ถ้าเราชาจีนเนี่ยจะไม่ใส่น้ำตาล แต่คนที่นี่จะมาใส่น้ำตาลเรียกว่าแต่ออคนที่นี่ ยิ่งกว่านั้นเพิ่มนมเข้าไปอีก ก็เรียกว่าชานม กาแฟก็ใส่นมกาแฟนมกาแฟกาแฟคากาแฟก็ก็คือใส่นมอีกบางคนที่นี่จะกินหวาน อย่างโรตีคนที่นี่กินโรตีถ้าคนอินเดียจริงๆเขาจะจิ้มแค่แกงแต่คนที่นี่เอาทั้ง นมแล้วก็เอาทั้งน้ำตาล ผสมวัฒนธรรมของตัวเองเข้ากับวัฒนธรรมของคนอื่นอย่างเช่นโกปี้อะไรต่างๆคนจีนนี่ส่วนใหญ่เขาจะไม่นิยมใส่นมอะไรพวกนี้กินชาก็ชาชาเปล่าๆแต่คนที่นี่เอาความชอบของตัวเองใส่เข้าไปในนั้นเป็นชาของเขาเองในที่นี่ทำให้ชาของภาคใต้นี่ก็จะผสมผสานจากมาเลเซียเข้ามาบ้างรับวัฒนธรรมของอินเดียเข้ามาส่วนหนึ่งเพราะว่าในอดีตเนี่ยอังกฤษมาปกครองมาเลเซียแล้วก็คนอินเดียก็จะมาเป็นแรงงานของอังกฤษ ทำให้เกิดชาชัก ชาชักเพราะอะไรเพราะอังกฤษทำงานตรงเวลาไปแปดโมงก็ต้องแปดโมงแต่คนอินเดียนี่จะอึดอัดช้าๆแต่พออังกฤษเรียกมาแปดโมงเขาก็เลยต้องชักชาที่ร้อนๆเพื่อที่จะให้มันเย็นกินได้ง่ายแล้วก็ไปทำงาน
อาหารนั้นเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์ที่รังสรรค์ขึ้นมาจากวัตถุดิบและวิธีการปรุงที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละพื้นที่ ซึ่งผูกพันกับวิถีชีวิตและวัฒนธรรมท้องถิ่นจนกลายมาเป็นอัตลักษณ์เฉพาะของพื้นที่ อาหารไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของการกินเท่านั้นนะครับ แต่มันคือความสัมพันธ์ของผู้คนกับเรื่องราวในท้องถิ่น อาหารของชาวสามจังหวัดภาคใต้นี้จึงเต็มไปด้วยเรื่องราวของความหลากหลายทางชาติพันธุ์ครับ
เบตงเป็นเมืองพหุวัฒนธรรม สภาพภูมิศาสตร์ของเบตงเนี่ยกำหนดการเรียนรู้และอยู่กัน เพราะเบตงเนี่ยอยู่ในแอ่งกระทะนะครับ บ้านเรือนติดกัน เพราะฉะนั้นเราเนี่ยที่เป็นคนต่างศาสนิกเนี่ยเราเนี่ยไทยเชื้อสายจีนกับไทยมุสลิมบ้านติดกัน เราเข้าใจตั้งแต่เราจำความได้ เราเรียนรู้วัฒนธรรมซึ่งกันและกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันจนเราโต นอกจากเรามีสังคมพหุวัฒนธรรมแล้วเนี่ยสิ่งที่ต่อยอดออกมาก็คือเรื่องของเมนูอาหาร อาหารที่ถ่ายทอดมาเป็นเมนูต่างๆ เมนูอาหารที่หลากหลายที่ถ่ายทอดทางวัฒนธรรมปักหมุดว่าเบตงเนี่ยเป็นเมืองที่มีมนต์เสน่ห์และเราสามารถได้ดื่มด่ำกับวัฒนธรรมด้วยความหลากหลายการผสมผสานระหว่างคนต่างศาสนิกได้ดี
เสน่ห์ของอำเภอเบตง คือความเป็นสังคมพหุลักษณ์ที่ประชากรมีความแตกต่างกันทั้งเชื้อชาติ ต่างวัฒนธรรม อาศัยอยู่ภายในการปกครองและเศรษฐกิจเดียวกัน มีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมโดยสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติ
หมี่นี้ของเบตงมีแต่คนจีนทำใช่ไหมอิสลามบางคนก็ไม่กินเราก็คิดขึ้นมาก็ทำฮาลาลมุสลิมทำนี่ไทยพุทธก็กินได้ใช่ไหมก็เลยคิดขึ้นมาว่าเออเราทำหมี่แล้วก็มีน้องคนหนึ่งแกไปทำงานที่ของคนจีนก็ชวนแกมาสอนแกก็สอนเออขั้นตอนที่หนึ่งก็ อ่าเอา แป้งหมี่กระสอบหนึ่งใช่ไหมน้ำ อ่าน้ำสีผสมอาหารแล้วก็เกลือสามอย่างเองมาผสมกันให้เข้ากันแล้วก็ เข้าในในเครื่องปั่นแป้งปั่นประมาณห้านาที ก็ออกมาก็ทำเป็นแผ่นเป็นแผ่นนี้เราต้องทำให้เรียบถ้าไม่เรียบเส้นจะขาดพอปั่นเป็นเป็นแผ่นเสร็จก็ทำเป็นเส้นแล้วก็ไปนึ่งอีกอ่านึ่งนึ่งประมาณสองชั่วโมง ก็มาม้วนเป็นก้อนก็ไปอบอีกทีหนึ่งก็บรรจุก็คือเสร็จแล้ว มุสลิมนะส่วนมากเขาจะทำเป็นหมี่แกงแล้วก็ก๋วยจั๊บ ส่วนมากน่ะญาติญาติแต่เพื่อนเพื่อนที่เป็นไทยพุทธแกชอบมากินไงถ้าเราทำหมี่นี้เขาเขามากินที่บ้านได้ไงถ้ามุสลิมเรานี่ไปจะกินไม่ได้ใช่ไหมส่วนมากในลูกชายเนี่ยจะมีไทยพุทธเยอะนะเป็นเพื่อนเข้ามาบ่อยพอรายอแล้วเขาชอบมาบ้านกะไง กะก็ทำหมี่ให้กิน
ถ้าเราไปภาคเหนือเราก็จะได้ยินว่าเป็นนาขั้นบันได แต่เบตงเนี่ยมีปลานิลขั้นบันไดนะครับ ชาวบ้านก็จะเลี้ยง ในพื้นที่โดยเอาน้ำจากธรรมชาตินะครับ น้ำที่ไหลจากเทือกเขาสันกะไรคีรีเนี่ยที่มีความอุดมสมบูรณ์เป็นป่าต้นน้ำ นะครับ ไหลลงมาเข้ามาบ่อปลาชาวบ้าน น้ำไหลตลอดเวลา ปลานิลเบตงนอกจากเนื้อจะแน่นนะครับ เพราะน้ำมันเชี่ยว สำคัญที่สุด ปลานิลเบตงเนี่ยคือปลาที่ไม่มีกลิ่นโคลน เป็นปลาในสายน้ำไหล
คนจีนอพยพมาแล้วก็เอาไก่พันธุ์เหลียงซานติดมาด้วยครับแล้วก็นำมาผสมกับไก่ท้องถิ่นในเบตงจนได้เอกลักษณ์ของไก่เบตงลักษณะเนื้อของมันไก่เบตงนะครับเป็นไก่ไก่เนื้อที่ต้องใช้ระยะเวลาในการเลี้ยงถึงหกเดือนนะครับลักษณะเนื้อของมันระหว่างชั้นหนังกับชั้นเนื้อจะไม่ค่อยมีไขมันแทรกอ่าเนื้อเนื้อหน้าอกหรือว่าเนื้อน่องเนี่ยเวลาฉีกมาจะไม่เป็นเส้นใหญ่ๆเหมือนกับที่เรากินไก่ไก่ไก่ทั่วไปตัวหนึ่งถ้าตัวผู้น้ำหนักเฉลี่ยโดยทั่วไปก็สองกิโลขึ้นไปถ้าเป็นตัวเมียก็ประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลถึงถึงสองกิโล
สำหรับไก่เบตงนี่นะคะ มันจะเป็นไก่ที่เนื้อแน่นหนังกรอบ แต่ไม่เหนียว นุ่มพอประมาณ ไม่ใช่นุ่มฉ่ำแบบว่าไก่บ้านหรือไก่ตอนทั่วไปนะคะ ไก่เบตงที่ดีเนี่ยไม่ใช่นุ่มละลายในปาก แต่เป็นไก่ที่นุ่มแต่เด้งมีความกรอบ และหนังเขาเนี่ยจะกรอบกรึบๆคล้ายแมงกะพรุน ไม่มีชั้นไขมันใต้ผิวหนังเลย ด้วยที่ว่าไก่เบตงเนี่ยลักษณะของเนื้อและหนังของเขาเนี่ยมันดีมาตั้งแต่การเลี้ยงแล้ว ดีมาตั้งแต่ต้นทางแล้ว การปรุงง่ายนิดเดียวเองค่ะ ทางเราแค่นำไก่ที่ดี ไก่สายพันธุ์แท้ไปต้มในน้ำที่ใส่แค่ขิงและเกลือแค่นั้นเอง แต่เอกลักษณ์ของไก่เบตงก็คือว่าพอเขากรอบเนื้อเขาแน่นแล้วเขาหวานแล้ว เราแค่ใช้น้ำซีอิ๊วที่อร่อยสไตล์เบตงเจียนกับน้ำมันเจียวราดจบค่ะ อร่อยเลยไม่ต้องทำอย่างอื่น
อำเภอเบตงจังหวัดยะลา เป็นพื้นที่ที่มีวัฒนธรรมอาหารที่เฉพาะตัวมากๆ ซึ่งเป็นการผสมผสานของวัฒนธรรมต่างๆที่มีอยู่อย่างหลากหลาย นอกจากนี้เบตงก็ยังมีธรรมชาติที่สมบูรณ์มีอากาศเย็นตลอดทั้งปี หากใครได้มาเยือนก็จะหลงไหลและรักเมืองในหุบเขาแห่งนี้เหมือนกับผมครับ และโมเมนต์ที่ผมรอคอยมาทั้งวันนะครับคุณผู้ชมนั่นก็คือมื้ออาหารมื้อนี้ที่เบตงนะครับ เรามีไก่เบตงแน่นอนอยู่แล้วเราอยู่ที่นี่นะครับเรามี ปลานิลสายน้ำไหลราดพริกนะครับเรามีข้าวหยกนะเรามีถั่วฝักยาวเจียนนะครับ เรามีหมี่เหลืองผัดและตรงด้านนู้นนะครับก็คือหมูทอดเต้าหู้ยี้ และตรงกลางของผมก็คือต้มจืด ลูกชิ้นแคระอ่าโอ้โหแค่ชื่อเมนูแต่ละอย่างนี่ฟังแล้วก็โหน่ารับประทานมากแล้วถ้าอย่างนั้นผมขอเริ่มด้วยอย่างแรกนะครับให้เกียรติสถานที่เราอยู่ที่เบตงเราก็เริ่มที่ไก่เบตง รสสัมผัสจะเป็นยังไงอ่ะมันจะนุ่มมากๆประเภทของอาหารอาจจะแตกต่างกันออกไปตามอัตลักษณ์ของแต่ละชนชาตินะครับ แต่ว่ารสชาติของอาหารนี่แหละคือสิ่งที่มนุษย์ทุกคนสามารถรับรู้ร่วมกันได้เพราะฉะนั้นครับอาหารจึงไม่ใช่แค่เพียงเรื่องของการกินอย่างที่ผมได้กล่าวไปแต่มันคืออีกหนึ่งเรื่องราวที่เติมเต็มสังคมแห่งพหุวัฒนธรรมนี้ครับ กว่าที่ผ้าผืนหนึ่งนะครับจะเดินทางจนกลายมาเป็นเสื้อผ้าอาภรณ์ที่เราสวมใส่ได้นั้นครับต้องผ่านกระบวนการอะไรมากมายเลย
ผ้าปาเต๊ะเนี่ยอยู่กับอำเภอสุไหงโกลกมาเกือบเกือบหนึ่งร้อยปีมาแล้ว
ใช้สีจากกาแฟ สีจากชาชักเพื่อเพิ่มมูลค่าผ้า แล้วก็ได้กลิ่นอายความเป็นปัตตานีค่ะ
ผ้าปารังยิงเป็นผ้าที่รวบรวมทุกเทคนิคของการทำผ้าบาติกไว้ในผ้าหนึ่งผืน
ห้าลายนั้นแต่ละลายมันคั่นด้วยห้าสีที่เขาบอกเป็นผ้าจวนผ้าล่องจวนนั่นคือมันมีห้าลายและก็มีห้าสีอยู่ในนั้น
มันมีความพื้นเมืองอยู่ที่หลายๆพื้นที่ฮะจริงๆแล้วไม่ใช่แค่ปัตตานีนราธิวาสยะลาก็มี